อยากได้ที่หาผลจังเลย โอ้ Robux ไม่พออีกแล้ว ไม่เคยพอเลยตั้งแต่ทำช่องมา ผมขอแนะนำลาวาบัคแบบ configure เกมทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์สอนเติม Robux ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เกม Roblox นะครับที่มีชื่อว่า Ground Peach นะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มผลปีศาจนะครับ100ผลนะครับ สุ่มเพื่ออะไรนะผมจะสุ่ม100ผล หาผลใหม่ด้วยมีผลใหม่เข้ามาใช่ไหมเป็นผลบาเลียใช่ปะ แล้วก็ มีอะไรบ้างนะลืม ผมลืมละ ผลบาเลียผลพระแล้วก็ผลไฟผลสายฟ้าตื่นใช่ไหมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มผลปีศาจ100ผลนะเพื่อปลดล็อกผลไม้สีทองกัน อ้าวอยากรู้ใช่ไหมว่ามันคือผลอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องสุ่มก่อนให้ครบ100ครั้งนะครับว่าเราจะได้ผลอะไรบ้าง อยากรู้ใช่ไหมห้ามกอนะดูก่อนนะอ่ะดูนะห้ามกอนะห้ามกอ นะครับก่อนจะไปดูเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปหลังๆจะตามมาเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราทำการสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่า100รอบนะครับ
Okay.
มา โอเคครับตอนนี้เราน่าจะครบ100ผลแล้วเนาะ เยอะมากในขอนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงนี้มี90ผลนะครับ แสดงว่าเราขาดอีก2ผล โอเคเราขาดอีก2ผลนะจะเป็น100ผลนะครับ ตอนนี้เราครบ100ผลแล้ว นะครับเดี๋ยวเราดูกันที่เราได้ผลอะไรกันบ้าง ผลสตริง สตริงเราได้19ผล นะครับสตริง19ผล ผลบอมเราได้5ผลเองเหรอวะผลบอมได้น้อยจังเลย มีตรงนี้อีกนี่หว่าลืมนับตรงนี้ไปเลย นะครับผล light ไหนดูดิผล lightning นี่คือผลสายฟ้าใช่ไหมใช่เฮ้ยผลแสงได้ผลเดียวเองเหรอวะ ถามจริง ผลแสงได้ผลเดียว โอ้โหโชคไม่ดีเลยอ่ะ อาจจะดูอีกสัก 2-3 ผลแล้วกันบาเลียผลใหม่ บาเลียได้ผลเดียว2ผลครับมีตรงนี้ด้วยนี่2ผล มีช่องเก็บของด้วยผมลืมดูช่องเก็บของเดี๋ยวเราขอลอง skill หน่อยละกันผมยังไม่เคยลอง skill เลย กินเลยครับมาเดี๋ยวผมขอลอง skill เลย skill Z ได้ skill E T อุ้ย F F เป็นบันไดโอเคเหมือนทุกเกมครับเหมือนเกมอื่นๆกดเรื่อยๆโอเค ผล อะไรที่อัพเข้ามานะผลพระใช่ไหมผลพระนี่มันชื่ออะไรวะ พระในเกมเนี่ยมั้ง นี่ผลพระขอลองผลพระหน่อยละกัน skill E ผมกินไปยังวะ ผลพระกินไปแล้วนี่ทำไมมันกด skill ยังไงเอ่ย เฮ้ย yes เอ้ยมันกด skill ยังไงอะ E R T Y F G ได้แล้ว skill E บึ้ม skill R บึ้มบึ้ม skill T ไม่มี skill T ไม่มี มีแค่นี้นะ กลับล่าง ผลพระเกมนี้ไม่บวกเลือดว่ะ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู ผลทองกันดีกว่านะ ตอนนี้เราสุ่มครบ100ผลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลทองกันดีกว่าว่ามันเป็นผล โอเคครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้คือผลทองนะครับ ที่เราสุ่มได้นะครับใน100ผลนะครับ จะเป็นผลที่ชื่อว่า นี่นะครับ 100 for go <laughs> ชื่อเท่มากนะคือ โอ้ นี่กูทำเพื่ออะไร100ผลเพื่อเอาผลทองผลเนี้ยนะ มาทำอะไรได้วะ มาทำอะไรได้ คือเรามีไว้ทำไมวะผลทองเนี้ย skill มันคืออะไรบ้าง โอเคครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ เกี่ยวกับ skill ผลปีศาจ ผลทองนี้ นะครับ โอเคผมก็ถ้าชอบครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วย นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปกับผม เย่ มันก็คือผลไฟธรรมดานี่แหละ